โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า International Moral and Ethics Contest หรือ IMEC จัดขึ้นครั้งแรกจากการรวมตัวจัดนิทรรศการทางก้าวหน้า ของนิสิตนักศึกษาชมรมพุทธในมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วประเทศ ในปีพุทธศักราช 2525 ณ ศาลาพระเกี้ยวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้รับกระแสการตอบรับที่ดีจากผู้เข้าร่วมในครั้งนั้น ทำให้มีการจัดสอบขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งได้ดำเนินการมาแล้วกว่า 40 ปี โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง มีผู้เข้าร่วมสอบนับล้านคน จึงถือเป็นโครงการที่ส่งเสริมธรรมะสู่ใจเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศโครงการหนึ่ง จนได้รับบรรจุให้เป็นหนึ่งในโครงการวัฒนธรรมสันติภาพขององค์การการศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก โดยให้ผู้ศึกษาได้ศึกษาถึงเนื้อหาทั่วไปเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตให้มีความก้าวหน้า ด้วยมงคลชีวิต 38 ประการ ซึ่งมาจากมงคลสูตรในพระไตรปิฎก อันจะเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองและสังคม ตลอดจนนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาได้ โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า แบ่งการสอบออกเป็น 3 รอบ ได้แก่ รอบคัดเลือกทั้งออนไซต์และออนไลน์ รอบระดับจังหวัดและรอบชิงชนะเลิศระดับชาติ โดยแบ่งการสอบออกเป็นประถมศึกษาตอนต้น ประถมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย มหาวิทยาลัย ครูอาจารย์และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ทหาร ตำรวจ และพยาบาลเหล่าทัพ นอกจากนี้โครงการได้พัฒนาหลักสูตรเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อให้เยาวชนทั่วโลกได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยมีเยาวชนจากประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซียเข้าร่วมสอบ สามารถติดตามข่าวสารของโครงการได้ทางช่องทาง www.ibsofficial.com/tkn หรือแฟนเพจ Facebook โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้า